อยู่กับบ้านอยากมีรายได้เสริม รองรับออเดอร์ข้าวคลุกน้ำพริกกันดีไหมคะ ครัวบันนี่ค่ะ วันนี้มีสูตรน้ำพริกกะปิมาฝากด้วย จริงๆวันนี้สั่งน้ำพริกมันปูแล้วก็ไข่มันกุ้งมากินนะคะ ก็เลยเอาแนวทางการทำข้าวคลุกน้ำพริกมาฝากทุกคนด้วยเลย แต่ก่อนเคยไปขายของตลาดนัดนะคะ เห็นร้านนึงนะคะ เขาขายข้าวคลุกน้ำพริกคือแบบขายดีมาก แต่วันนี้ก็คือแบบเอาแบบห่อไข่มาฝากนะคะ ใส่ชะอมด้วยอันนี้เป็นกระทะเหล็กนะคะ จริงๆอ่ะตัวนี้ทำได้หลายอย่างเลย เหมือนเป็นกระทะพวกย่างเนยอะไรสักอย่างนะคะ ขนาด สามสิบ เซนนะคะ ก็คือกำลังดีเลยสำหรับการทำแบบไข่ห่อข้าว เตรียมทอดปลาทูเลยค่ะ ปาดเนื้อทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ดึงก้างออกค่ะ เวลาลูกค้านำไปทานนะคะ จะได้ทานสะดวกถ้าเขาแบบสั่งทั้งตัวเนาะ อ่ะ สูตรน้ำพริกกะปิกระเทียมนะคะ หนึ่งทัพพี กะปิใช้ของกุ้งไทยนะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็โขลกกะปิกับกระเทียมให้เข้ากัน พริกหนึ่งทัพพีค่ะ พริกจินดาแดงเนี่ยเราจะซอยๆหน่อยนะคะ เวลาตำจะได้ไม่แตกเป็นกาบใหญ่นะคะ ผสมกับพริกขี้หนู น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อน จริงๆนะใส่น้ำตาลทรายเพิ่มไปด้วยนะ หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ หนึ่งทัพพีครึ่งค่ะ น้ำปลาประมาณครึ่งทัพพี เท่านี้ค่ะก็คือแบบแซ่บแล้วข้าวนะคะจะผสมระหว่างข้าวหอมแล้วก็ข้าวเสาไห้ค่ะ ข้าวหอม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้าวเสาไห้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขอเอาน้ำพริกไข่มันกุ้งนะคะมาคลุกก่อนเลยค่ะ แซ่บเวอร์ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าหุยฉันแบบชอบกินแบบมันๆนัวๆไม่ชอบเผ็ดมากคืออร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ห่อข้าวกันนะคะ ตักข้าวคลุกของเรานะคะ ใส่ถ้วยหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็มีถ้วยวางไว้อีกถ้วยนึง แล้วก็เอาไข่มาวาง แล้วก็โปะด้วยข้าวของเราค่ะ รวบตึงคว่ำว้าว สวยงาม เอามาจัดใส่กล่องค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอะไรเราก็จะต้องใส่ถ้วยเล็กๆไว้ให้ลูกค้านะคะ เพิ่มไปจากที่เราคลุกข้าวด้วยอีกถ้วยหนึ่ง จะผักสดหรือว่าผักลวกนะคะ แล้วก็เอามาจัดใส่กล่องของเราเลยอันนี้ที่จริงอ่ะเราสั่งมากินนะ
แต่ค่ะ
แต่สำหรับใครถ้าเกิดอยากจะได้แบบพวกน้ำพริกมันปูมันกุ้งอะไรเงี้ย สั่งมากินเนี่ยมันสั่งได้เลยเจ้านี้คือบอกบอกเลยว่าอร่อยถ้าจะทำขายแบบราคาส่งอะไรเงี้ยก็ต้องลองติดต่อดูนะคะ
แต่
หรือว่าหาแบบว่าที่แบบขายแบบครึ่งกิโล หรือว่าเป็นโลอะไรอย่างเงี้ยมาขายก็ได้ แต่สูตรน้ำพริกกะปิที่สอนเนี่ยก็เพราะว่าแบบว่าเอ้ยมันกินง่ายใครๆก็กินเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะ ข้าวคลุกน้ำพริกแบบห่อไข่เนี่ยไม่มีปลาทูนะคะ มีแค่แบบข้าวคลุกน้ำพริกห่อไข่จัดเซตผักเนี่ยเขาจะขายกันที่ประมาณกล่องละ ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าแบบจัดเป็นเซตขายแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าบางร้านนะคะ เขาจะมีแบบให้เพิ่มว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อปลาทูเพิ่มก็คือเพิ่มราคาไปตามขนาดปลาทูก็ว่าไป แต่ถ้าเราใส่ปลาทูลงไปด้วยแบบนี้เราสามารถขายได้กล่องละแบบเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ขายได้นะคะเป็นราคาคร่าวๆนะคะ
ก็
ส่วนใหญ่ข้าวกล่องพวกนี้ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สิบห้าบาท สิบแปดบาทประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครทำเป็นน้ำพริกมันกุ้งมันปูอะไรพวกนี้นะคะ
ออก
เขาบอกเลยว่าน่าจะขายแบบ เก้าสิบเก้าบาทหรือว่าหลักร้อยนะคะ การตั้งราคาเนี่ยก็คืออย่าให้ขาดทุนก็พอกำไรก็ตามที่สะดวก
ค่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางอยู่บ้านก็หาเงินได้